สวงขอทางด้านหน้านะครับ
มีความสำนึกมีความตระหนักในหน้าที่ของการเป็น
ขอ
เพื่อ
สส
อนุญาตเคลียร์พื้น
ให้
ตั้งแต่วันแรก
ที่ทางด้านบน
จนถึงณวันนี้
ญาติโยมที่กำลังถ่ายภาพ
เราได้ดำเนินการเพื่อพี่น้อง
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนในช่วงนี้เพื่อที่จะปฏิบัติพิธี
ประชาชนในเขตหนึ่งมาตลอด โดยเฉพาะเรื่องแรกที่เรา
ให้ต่อเนื่อง
สอบถามก็คือค่าตอบแทนประธานชุมชน
ครับ ขออนุญาตท่านที่ผูกจัดอยู่นะครับ
แล้วก็ไฟดับไฟไม่เพียงพอที่อำเภอ
ขออนุญาตลงจะทำการลำบวงสรวงเพื่อเป็นการขณะนี้ขออนุญาตนะครับ
ที่เทศบาลโพกลาง น้ำท่วม น้ำ
เจ้าหน้าที่ช่วยแจ้งท่านขอให้นะครับ
ท่วมซ้ำซากแล้วก็โควิดสสในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนตั้งแต่วันแรกฆ่าเชื้อ
นะครับ ขอเรียนเชิญตัวนี้นะครับ ให้ท่านลงประจำที่ของท่านก่อนนะครับ
โควิด ไปรวมพลที่หน้าย่าโมท้าวสุรนารี
และจะได้ประกอบพิธีประกอบสิ่งต่อไปนะครับ
ออก ฉีดออกพ่นเพื่อทำลายเชื้อโควิดทั้งเขตเทศบาลนครราชสีมาซึ่งเราดำเนินการมาตลอดและไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านได้รับความเมตตาจากรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตที่เคยมาประชุมที่มองเต้แปดแปดที่วังน้ำเขียวท่านก็มาสำรวจลำตะคองแล้วก็ผลักดันงบประมาณจากกรมโยธาและผังเมืองสองร้อยเจ็ดสิบล้านซึ่งกำลัง
ครับเจ้าหน้าที่ของคนด้านล่างเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ทำตอนนี้ครับ ซึ่งใน
ตอก
ขณะนี้นะครับ
เข็มอยู่ในขณะนี้ครับท่านครับคือเราจะมีแลนด์มาร์คขนาดใหญ่อยู่ในกลางเมืองของชาวโคราช
รำบวงสรวงของคณะนาฏรำ ในการบวงสรวง
เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็น
ซึ่งการบวงสรวงนั้น
แหล่งที่ทุกคนให้ความสนใจ
จะมีนางรำนะครับทั้ง
ให้ความสำคัญ เมื่อสองวันผมก็ไปติดตามการก่อสร้าง
เทพบุตรเทพธิดา พร้อมด้วย
แล้วก็
เรา
มีบริษัทที่เข้ามาช่วยเหลือคลองสวยน้ำใส
สูงที่อยู่ณขณะนี้นะครับ
จะเข้ามาดูแลเพิ่มเติมอีกมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่
เจ้าหน้าที่ขอเกียรติคนมาทั้งหมดเลยครับ
ชาวโคราชเราได้รับความเมตตาเพราะฉะนั้น
เบื้องหน้าต่อไปนี
ถามว่าสวยไหม สวย้แน่นอนมันจะ
ขอเชิญทุกท่านได้รับชม
คล้ายๆกับ ชองเกชอนของเกาหลีท่านครับ